จะพาทุกคนไปดูกิจการใหม่ของคุณแม่ค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสัตว์นะคะ
เป็นอาจารย์ที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องโรคของแมวค่ะ ที่เป็นคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องโรคแมวตั้งคนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องใหม่เอี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะนวัตกรรมเครื่องมือที่โรงพยาบาลสัตว์ Good buddy เนี่ยของใหม่หมดเลยนะทุกคน ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าโรงพยาบาลไม่มีเครื่องอัลตราซาวด์เพราะว่าเนื่องจากเครื่องมันค่อนข้างราคาสูงใช่ไหมแต่โรงพยาบาลเราครบจบในที่เดียวเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะกลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะแท็บจะพาทุกคนไปดูกิจการใหม่ของคุณแม่ค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ในย่านทองหล่อเอกมัยนี่เลยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนทำไมคุณแม่ถึงเลือกมาทำโรงพยาบาลสัตว์นะคะ เพราะว่าคุณแม่มีเพื่อนเป็นอาจารย์หมอเก่งมากๆที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ หลายท่านนะคะ ทุกคนก็เลยคิดว่าแบบเอออยากเปิดโรงพยาบาลสัตว์ก็เลยมาร่วมหุ้นกันเปิดโรงพยาบาลสัตว์นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแม่เป็นคนรักหมาใช่ไหมด้วยยุคสมัยนี้นะคะ คนก็ให้ความสำคัญกับน้องๆหมาน้องๆแมว หรือว่าสัตว์เลี้ยง คุณแม่ก็เลยไหนๆก็เพื่อนเป็นอาจารย์หมอโรงพยาบาลสัตว์จุฬาแล้วนะคะเขาเกิดความคิดขึ้นมาว่าแบบเอออยากเปิดโรงพยาบาลสัตว์ที่ราคาเข้าถึงง่าย มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เหมือนแบบจบในที่เดียวเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไหนนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้แม้แต่สัตว์ exotic เขาก็รับนะจ๊ะตื่นเต้นละคือต้องบอกอย่างนี้แทบไม่เคยไปเลยทุกคน แทบไม่เคยไปเลยเคยไปรอบแรกตอนที่แบบไปดูสถานที่ที่แบบเออทำตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรอบเดียว แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะไปทัวร์พร้อมๆกันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใหญ่ มาก เออ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแท็บมาอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ Good buddy นะคะ ซอยปรีดีพนมยงค์ สิบสาม นะคะ ซึ่งมาง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงจากสถานี บี ที เอส พระโขนงนะคะ ก็ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีนะคะ หรือว่าคุณจะมาจาก บี ที เอส เอกมัยหรือทองหล่อก็สะดวกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยนะคะ อ่ามาถึงชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าข้างในเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซน reception แล้วก็โซนนั่งรอนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยเมื่อกี้สอบถามน้องพยาบาลมาแล้วนะคะ โรงพยาบาลอ่ะจะมีแบ่งแยกฝั่งที่เป็นแบบฝั่งของน้องแมวกับฝั่งของน้องหมา เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าเวลาน้องแมวอยู่กับน้องหมาบางทีอ่ะจะเกิดความเครียดนะคะเขาก็เลยแบ่งเป็นสองโซนให้แบบน้องแมวรู้สึก relax ขึ้น แล้วในฝั่งน้องแมวเนี่ยห้องตรวจเนี่ยสามารถ dim ไฟได้ด้วยนะคะ เพราะว่าแมวบางตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชอบแบบไฟที่มันสว่างมากๆนะคะ ก็สามารถ dim ลงมาให้แบบไม่เกิดความเครียดได้นะคะ ตาม request ของเจ้าของเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวแท็บจะพาไปดูโซนของน้องหมาก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องการนะคะเป็นคนแนะนำนะจ๊ะ ต้องบอกก่อนว่าด้านหลังแท็บเนี่ยจะเป็นโซน grooming จะเป็นโซนแบบอาบน้ำตัดขนนะคะกำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องการพาแท็บชมดีกว่าว่าโซนนี้คือโซนอะไรบ้างนะคะ
อันนี้ รายชื่อของคุณหมอค่ะที่อยู่ประจำค่ะ
ที่อยู่ประจำต้องบอกว่าที่นี่นะคะ คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญมากเป็นอาจารย์แพทย์นะคะ ให้น้องการแนะนำดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ถือไมค์แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไมโครโฟนมันเสียงไม่เท่ากันนะคะอ่ะแนะนำเลยค่ะ
ค่ะก็คือจะเป็นอาจารย์รสมาค่ะเป็น ซี อี โอ ของที่นี่ค่ะก็จะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคแมวค่ะท่านที่สองค่ะจะเป็นอาจารย์พินิจค่ะจะเกี่ยวเรื่องกับโรคหัวใจค่ะจะเป็นอาจารย์อายุรกรรมนะคะเป็นคุณหมออายุรกรรมสองคนค่ะก็คือคุณหมอหญิงแล้วก็คุณหมอนุชค่ะ
ท่านไหนเป็นอาจารย์หมอบ้างของโรงพยาบาลจุฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทั้งสองท่านเลย
ทั้งสองท่านมาจากโรงพยาบาลจุฬานะคะซึ่งจะเป็นอาจารย์หมอนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยสอนสัตวแพทย์อีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็ก็เป็นอาจารย์ที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องโรคของแมวค่ะที่เป็นคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องโรคแมวตั้งคนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่นะคะก็สามารถรักษาสัตว์ exotic ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเออกระต่ายค่ะหรือว่าเม่นหรือว่าเต่าหรือว่าสัตว์
อืมอืม
exotic อย่างอื่นที่ไม่ใช่น้องหมาน้องแมวอะค่ะก็จะเป็นสัตว์
น้องงูได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องงูได้ น้องกิ้งก่าได้ <laughs> อะไรได้หมด
ได้เลยได้ค่ะ
ใครที่แบบชอบเลี้ยงสัตว์ exotic ก็ Good Buddy ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะคะ ซึ่งนอกจากมีแพทย์ประจำแล้วยังมีหมอเฉพาะทางด้วยใช่ไหมคะ
ก็จะมีด้านระบบประสาทค่ะด้านโรคผิวหนังทางเดินอาหารทางเดินหายใจค่ะแล้วก็ไตแล้วก็ปัสสาวะอะไรประมาณนี้โรคเฉพาะทางใช่ค่ะ
หมอเฉพาะทางนะคะก็คือจะมาตามเวลาก็สามารถนัดได้ แต่ว่าเบสก็คือมีคุณหมอสี่ท่านเลยนะคะ
ใช่
ที่เป็นหมอประจำอยู่ที่นี่นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็จะมีสามห้องตรวจด้วยกันค่ะ เป็นห้องตรวจที่หนึ่งจะ
อืม
นี่สามารถดูได้ค่ะห้องตรวจหนึ่งก็จะมีโต๊ะตรวจนะคะโต๊ะคุณหมอ
อ่า มาห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็คือ
จะเป็นห้องตรวจน้องสุนัขที่เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด
อืม โอเค
จะมีกรงสำหรับน้อง
อืม ก็คือห้องติดกันเลย
ค่ะ
โอเค แล้วอีกฝั่งหนึ่งเห็นว่าเป็นฝั่งของน้องแมวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งห้องน้องแมวก็คือแยกกับฝั่งหมาไปเลย อย่างที่ได้บอกเป็นต้นคลิปว่าแบบเพราะว่าจะได้แบบน้องแมวจะได้ไม่เกิดความเครียดนะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งน้องแมวกันนะคะ
โซนรอของน้องแมวค่ะโดยเฉพาะเลยเพื่อให้เจ้าของของน้องแมวมารอตรงนี้โดยเฉพาะจะไม่ต้องมายุ่งกับโซนของน้องหมาด้านนู้นนะคะ
อืม เก้าอี้นี่สวยมากๆนะคะมาจากเปอร์ไนทั้งหมดนะเก้าอี้กับโต๊ะอ่ะแพนไปค่ะแพนไปค่ะขายของด้วยนะคะในคลิปเดียวกันเลย และมี dim ไฟได้ด้วย dim ไฟให้ดูสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
dim ไฟแล้วคุณหมอเขาจะเห็นน้องแมวใช่ไหม
เห็น
อ่าเพื่อให้น้องแมวไม่เกิดความเครียดนะคะโซนต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงไหนกันคะ
เดี๋ยวไปชั้นสามค่ะ
ชั้นสามอ่ะชั้นนี้จะมีอะไรบอกแบบเป็นแบบเซอร์ไพรส์ไหม
ก็จะมี คลินิกของ Exotic ค่ะ แล้วก็จะมีห้องฉีดวัคซีน แล้วก็วอร์ดน้องหมาวอร์ดน้องแมวเป็นห้อง
อืม
admit ค่ะ แล้วก็จะมีห้องอุปกรณ์เอ็กซเรย์ผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าที่โรงพยาบาลนี้นะคะมีเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนเลยนะคะ
ค่ะชั้นสามก็จะมีระบบนะคะ safety สำหรับสแกนนิ้วมือเพื่อไม่ให้คนนอกเข้าค่ะ
คนในก็เข้าไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ามาถึงชั้นสามนะคะชั้นสามตรงนี้มีอะไรบ้างคะพาเดินหน่อยจริงๆแค่มาครั้งแรกนะจ๊ะ
ค่ะห้องแรกนะคะก็จะเป็นห้องฉีดวัคซีนค่ะน้องแมวน้องหมาน้องแมวที่ฉีดวัคซีนหรือว่าสัตว์เฉพาะทางที่ต้องการมาพบหมอก็จะมาพบที่ห้องนี้ค่ะค่ะจะเป็นห้องแลบค่ะสำหรับวินิจฉัยโรคค่ะ ก็จะมาสำหรับตรวจเลือดวิเคราะห์ว่ามีโรคไตหรือเปล่าโรคตับหรือเปล่า
อืม
เป็นเครื่องมือของ ไอเด็ก ค่ะ ไอเด็ก ก็จะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับที่ใช้ตรวจโรคสัตว์ค่ะอันนี้จะเป็นห้องเตรียมผ่าตัดค่ะ
อืม ห้องเตรียมผ่าตัด
ใช่ค่ะ
ซึ่งแฮปก็ใส่ insert ไว้ให้นะคะจริงๆอ่ะเขาจะไม่ให้คนนอกเข้าเลยเพราะว่าด้วยเรื่องความสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะต้องเปลี่ยนรองเท้าต้องอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะไม่เข้าไปนะคะเดี๋ยวจะให้น้องพยาบาลเป็นผู้แบบอัดคลิปแล้วส่งมาให้แฮปนะคะ
ใช่ ใช่ ได้
อ่ะห้องต่อไปค่ะ
แล้วเป็นห้องผ่าตัดค่ะเขาจะเชื่อมกันเลย
อืมโอเคนอกจากนี้นะคะยังมีห้องเอ็กซเรย์ด้วยเมื่อกี้แอบแบบชะโงกหน้าเข้าไปดูแล้วแบบทันสมัยมาก
ใช่
เครื่องใหม่เอี่ยมมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะนวัตกรรมเครื่องมือที่โรงพยาบาลสัตว์ Good buddy เนี่ยของใหม่หมดเลยนะทุกคนเทคโนโลยีมันก็ต้องใหม่ที่สุดนะคะ
คือเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ที่ทันสมัยค่ะ ก็สามารถกดสั่งด้วยเท้าหรือว่ามีที่การหลังสีให้กับคุณหมอขนาดเสื้อที่ทำเอ็กซเรย์ของพยาบาลค่ะ ก็ยังดูทันสมัยเลยค่ะ
อืมอืม เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งเลยของชั้นสามนะคะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ เขาแยกกันนะคะระหว่างนี่เป็น cat ward นะคะแล้วก็ dog ward นะคะ มีแอร์หมดนะจ๊ะหญิงไม่ใช่พัดลมนะคะ อ่ะห้องต่อไปตรงนู้นนะคะ
ค่ะนี่จะเป็นห้องอัลตราซาวด์ค่ะ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าโรงพยาบาลไม่มีเครื่องอัลตราซาวด์เพราะว่าเนื่องจากเครื่องมันค่อนข้างราคาสูงใช่ไหมแต่โรงพยาบาลเราครบจบในที่เดียวเลย
ใช่
เดี๋ยวให้น้องการพาเข้าไปดูนิดนึงนะคะ ห้องอภิบาลสุนัขนะคะ
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ทั้งสองห้องเลย จะมีตัวกรงอินฟราเรดค่ะสำหรับควบคุมอุณหภูมิให้น้องหมาน้องแมวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังสามารถให้ออกซิเจนน้องหมาน้องแมวได้ด้วยค่ะ ก็จะควบคุมอุณหภูมิอินฟราเรดแล้วก็ให้ออกซิเจนทางนี้ได้ด้วย
เครื่องนี้ก็คือช่วยแบบให้น้องพักฟื้นได้เร็วขึ้นแล้วก็หายเร็วขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ อุณหภูมิที่แบบเหมาะกับตัวน้องอะ
และต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าที่นี่เขามีกล้องวงจรปิดทุกห้องนะจ๊ะ
ค่ะ
ไว้ดูน้องหมาน้องแมวอ่า
น่ารักเลยใช่
พาชมโรงพยาบาลเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพามาคุยกับคุณหมอบ้างดีกว่าว่าแบบเป็นยังไงบ้าง มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับคนดูบ้างในช่วงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอเลยค่ะ อ่าโอเค ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณหมอนะคะ อยากให้คุณหมอแนะนำชื่อคุณหมออะไรคะ
ได้ค่ะ ชื่อคุณหมอชัญนุชค่ะเออหมอนุชเนาะเรียกกันทั่วไปค่ะ
ค่ะ หมอนุช
อันนี้จะเป็นหมออายุรกรรมทั่วไปนะคะของที่นี่เนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะมาลงตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เลย
ค่ะ ค่ะ อยากให้คุณหมอพูดถึงจุดเด่นของโรงพยาบาล Good buddy หน่อยว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ทีนี้จุดเด่นของโรงพยาบาลเราเลยอะค่ะก็คืออย่างแรกอะสำหรับทาสแมวเนาะเราก็จะสบายใจขึ้นหน่อยเพราะเราแบ่งโซนให้นะคะว่าจะมีทั้งโซนน้องหมาแล้วก็โซนน้องแมวนะคะการแยกแบบนี้หนึ่งคือเขาไม่ได้กลิ่นกันเขาก็จะสบายใจขึ้นนะคะอย่างที่สองเลยคือสำหรับทาสแมวเลยคือเรามีอาจารย์ค่ะอาจารย์หมอแมวโดยเฉพาะนะโรคต่างๆในแมวเนี้ยค่ะอาจารย์เขาจะรู้หมด
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ่า ใช่ค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็คือจะมีอาจารย์หมอเฉพาะทางอีกหลายๆด้านเหมือนกันเนาะเช่นหัวใจก็สามารถนัดเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
walk in เข้ามาได้หรือจะโทรสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์จากจุฬาทั้งสองท่านนะคะนอกเหนือจากนั้นคือจะมีพวกโรคผิวหนังโรคไตพวกนี้ค่ะซึ่งก็เป็นโรคที่เจอได้ในน้องหมาน้องแมวสมัยนี้พวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วซึ่งเครื่องมือที่นี่ก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยแล้วก็ใหม่มาก เพราะว่าเห็นแกะแกะกล่องออกมาใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ค่ะเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่พอเป็นอาจารย์เนาะเขาก็จะเลือกสเปคเครื่องที่มันสูงขึ้นมาหน่อยเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะได้ช่วยในการวินิจฉัยได้ง่ายขึ้นพวกนี้ค่ะทำให้เจ้าของไม่จำเป็นต้องไปหลายที่เงี้ยค่ะก็มาที่นี่แล้วก็ภาพก็ชัดเจนเงี้ยค่ะแล้วก็มีคุณหมอช่วยแปลผลให้
ค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องราคาเป็นไง ราคาไม่แรงเนาะ
ราคาไม่แรงค่ะทีนี้ค่ะถ้าเป็นช่วงเปิดร้านเนาะช่วงนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับโปรโมชั่นแรกเลยนะคะเปิดร้านก็จะเป็นเริ่มจากตัวพวกวัคซีนนะคะเนาะวัคซีนในสุนัขเขาเรียกวัคซีนรวมน้องหมาแล้วก็วัคซีนไข้หัดหวัดแมวของน้องแมวค่ะเราจะเริ่มที่หกร้อยห้าสิบรวมค่าแพทย์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ส่วนวัคซีนพิษสุนัขบ้าค่ะอันนี้จะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกมากนะหญิง โรงพยาบาลโซนนี้ไม่ได้นะราคาเนี้ย เพราะว่าฉันน่ะแต่ก่อนอ่ะหาโรงพยาบาลแถวนี้เหมือนกันโดนอ่วมนะ อืม
ค่ะนอกเหนือจากตัววัคซีนเนาะก็จะมีตอนนี้ก็คือที่ผู้บริหารเขาส่งมาใหม่ๆเลยก็คือทำหมันนะคะมีทั้งโปรของน้องสุนัขแล้วก็ของน้องแมวนะคะเพศผู้
ค่ะ ทำหมัน
หกพัน บาทเพศเมีย แปดพัน บาทในน้องแมวนะคะตัวเพศผู้จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เพศเมีย สี่พันห้าร้อย นะคะ
อ่ะสำหรับโรงพยาบาล Good Buddy นะคะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตอนนี้ค่ะจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สามทุ่มนะคะเนาะสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ก่อนหรือว่าจะ
อืม
walk in เข้ามาก็ได้
แต่ถ้าน้องๆ admit ก็คือมีคนดูแลอยู่ตลอดมีพยาบาล
ใช่ ใช่ค่ะถ้าอย่างเช่นว่าในรายที่ต้อง
อยู่ตลอด
admit ข้ามคืนค่ะจะมีน้องพยาบาลนะคะดูแลตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อันนี้เราจะดูตามเคสด้วยถ้าบางเคสที่แบบรุนแรงเงี้ยค่ะหรือว่าจำเป็นจะต้องมีหมออยู่ด้วยอันนี้เราจะพิจารณาให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ซึ่งเขาก็อยากจะให้ทุกคนลองมาที่โรงพยาบาลสัตว์ Good Buddy นะคะเพราะว่าโรงพยาบาลนี้เครื่องมือพร้อมแพทย์เก่งมากๆอาจารย์หมอมาหมดนะคะมีแพทย์เฉพาะทางด้วยนะคะรวมถึงสถานที่เนี่ยสะอาดใหม่แล้วก็มาง่ายมากๆไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส พระโขนงลงมาก็ห้านาทีนะคะ บี ที เอส เอกมัยก็ไม่เกินสิบนาทีก็คือถึงเลยหรือว่าใครที่แบบจะมาทองหล่ออย่างเงี้ยหรือว่าอยู่แถวทองหล่อนี่ก็มาง่ายมากๆก็คือทะลุเอกมัยแล้วก็ทะลุมาซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณหมอมากเลยนะคะที่ให้ความรู้กับแทบแล้วก็มาโปรโมทโรงพยาบาลด้วยนะคลิปนี้นะคะใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากโรงพยาบาล Good Buddy ไว้ด้วยนะเดี๋ยวแทบลงเพจไว้ให้ข้างล่างลง Instagram ลง TikTok อะไรไว้ให้ใครที่อยากจะติดตามโปรโมชั่นดีๆก็ไปติดตามได้ตามเพจตามช่องทางต่างๆนี้นะคะอ่ะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย